วิธีการต่อใช้งานแบตเตอรี่รถ 10 ล้อกับแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ แบตเตอรี่รถบรรทุกจะมีแบต 12 โวลต์ 2 ลูกอนุกรมกันอยู่ก็จะเป็น 24 โวลต์ การต่อใช้งานเราสามารถนำเอาไฟ 24 โวลต์มาผ่านสวิตช์ main on off ก่อนที่จะมาต่อเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK-HT213G ได้เลย วงจรการต่อในคลิปนี้นะฮะผมจะไม่ใช้ Step Up Boost Converter นะครับ จะใช้ไฟจาก 24 โวลต์โดยตรงเลย ต่อสายสีแดงขั้วบวกจากแบตเตอรี่มาผ่าน main สวิตช์ on off ต่อมาเข้าจุดไฟเลี้ยงขั้วบวกของบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK-HT213G ต่อสายสีดำจากขั้วลบของแบตมาเข้าขั้วลบ Input ของบอร์ด ZK-HT213G ตามรูปสเปคลำโพง sub bass 6.5 นิ้ว 4 โอห์ม 300 วัตต์ ลำโพงเสียงกลางที่ใช้ทดสอบในคลิปนี้ 6.5 นิ้ว 350 วัตต์ 4 โอห์ม ลำโพงเสียงแหลม 4 นิ้ว 4 โอห์ม 200 วัตต์ คาปาซิเตอร์เสียงแหลม 3.3 ไมโคร 100 โวลต์